สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่อง เอ็ม สีนวลแมวจรนะคะ กินเที่ยวเรื่องเดียวกันค่ะ วันนี้เรามาเที่ยวงานอาบน้ำแร่แลระนองหรืองานกาชาดนะคะ ทุกคนแต่ว่าเอ็มมาช่วงกลางวันนะ วันนี้อยากมาเก็บภาพช่วงกลางวันก็เลยมาประมาณเก้าโมงนิดๆเอ็มมาส่งของแล้วก็เลยเลยมาเลยค่ะทุกคนค่ะ เพราะว่าเราไม่ได้เก็บภาพกลางวันที่นะ มาปุ๊บก็เจอซุ้มของปศุสัตว์เลยค่ะ ทุกคนค่ะ เป็นซุ้มที่น่ารักมาก เพราะกลางคืนคนมันเยอะเราเดินไม่ค่อยทั่วทุกคนเอ็มเลยตัดสินใจมากลางวันนะ อ่า นี่เลยก็ได้มาถ่ายคลิปให้เพื่อนๆได้ดูนะคะว่า แต่ละซุ้มของหน่วยงานราชการมีความแตกต่างกันยังไง แล้วก็มีความน่ารักนะคะ ทุกคน อ่า พี่ๆทุกๆคนเนี่ยเขาตั้งใจในการทำงานมากเลยนะคะ ทุกคนดูซุ้มแต่ละซุ้มนะคะ ทุกคน อันนี้ซุ้มของปศุสัตว์จังหวัดระนองค่ะ ทุกคนดูทำน้องไก่ได้น่ารักมากทำน้องหมูได้น่ารักมาก ทุกคนมีกองฟางด้วย มีน้องเป็ด ทุกคนค่ะทำได้น่ารักมากๆวันนี้เลยค่ะ ใครผ่านไปผ่านมาก็แวะมาเที่ยวจังหวัดระนองนะคะ งานกาชาดค่ะ อาบน้ำแร่แรระนองนะคะ ทุกคน นี่ นี่ก็มาตรงนี้ จุดนี้ค่ะ อยู่ใกล้ๆกันทุกคน เขื่อนฝายน้ำล้นนะคะ ทุกคนนี่สวยงามค่ะ ทุกคนค่ะทำได้สวยงามมาก แต่ละแต่ละซุ้มของของแต่ละหน่วยงานทำได้ดีมาก ทุกคนปีนี้อ๋ออันนี้กาแฟนะไอ้ไม่ใช่ไม่ใช่กาแฟพูดผิด อันนี้มันเป็นเขื่อนเนาะโอ้ย นี่ทางระบายน้ำล้นนะคะ ทุกคนนี่ทางระบายน้ำล้น ทำสวยมากทุกคนขอบอกเลย ทำได้ดีมากอะทุกคนภาพก็จะสั่นๆเหมือนเดิมแหละสไตล์เอ็มไม่งั้นไม่ใช่เอ็ม <laughs> เพราะว่าไม่เคยได้พกไม้เชลฟี่เขาเลย เอ้ย นี่ทุกคนนี่ก็เป็นของดีของจังหวัดระนองนะคะ ทุกคนก็คือทุเรียนกับมังคุดค่ะ ทุกคนค่ะ อันนี้ปลูกที่ในวงนะคะ ทุกคนอำเภอละอุ่นเนาะ อำเภอละอุ่นจังหวัดระนองค่ะ ทุกคนค่ะ ของดีเมืองระนองนะคะ ทุกคนเขาก็เอามาโชว์กันว่ามีอะไรบ้างนะคะ ทุกคนแล้วก็จะมีพวก อ่าผลิตภัณฑ์เม็ดโกโก้ พอดีซุ้มเขาแบบเขากั้นไว้เราก็ ถ่ายไม่ได้นะ ทุกคนก็อันนี้อันนี้อันนี้ไม่มีใครเขากั้นไงเราก็เลยถ่ายได้เนาะอ่า แล้วก็นี่ ดูภาพทุเรียนสิคะว่าน่ารักขนาดไหนของดี จังหวัดระนองค่ะ ทุกคนขึ้นชื่อนะ ทุเรียนในวงอร่อย ไม่ได้อะไรนะคะ ทุกคนโปรโมท <laughs> โปรโมทให้เขาเฉยๆ <laughs> ทำได้น่ารัก เออ จัดตุ้มได้น่ารัก อันนี้ผลิตภัณฑ์กาแฟนะคะ โรบัสต้า รู้สึกว่าจะเป็นพันธุ์โรบัสต้านะ ภาคใต้เราเนะ่ะ เอ็มก็ไม่แน่ใจเนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวดูที่มีไหม เออ ใช่ถูกต้องเลย ทุกคนพันธุ์โรบัสต้านะ ส่วนมากอ่ะ อ่า ส่วนมากระนองจะปลูกพันธุ์นี้เนาะ <laughs> พอบ้านเอ็มเคยปลูกไง ทุกคนเลยจำขึ้นใจ เออนี่เคยค่ะ ผลิตภัณฑ์ของเม็ดกาแฟนะคะ ทุกคนเราก็เอามาคั่วกันเนาะนี่คือต้นกาแฟจ้า เป็นไง นี่นี่นี่เราก็มาเดินมาดูซุ้มอีกอ้าวนี่ก็เป็นเกษตรกรนะคะ ทุกคนนี่ ก็จะมีต้นยางพาราและก็ต้นปาล์มเนาะ พืชเศรษฐกิจทางภาคใต้ทุกคนทำรายได้ให้ทางภาคใต้ของชาวสวนนะคะ ทุกคน จำได้เลยมีอยู่กี่ปีแล้วโหยางช่วงนั้นนี่ แต่ละบ้านนี่ถอยรถป้ายแดงกันได้เลยนะคะ ทุกคนชาวสวนเนาะ ตอนนี้ราคายางก็พอประมาณทุกคนไม่ดีเท่าไหร่เนาะ นี่ นี่เลยเนี่ยค่ะนะ การยางแห่งประเทศไทยนะคะ ทุกคนอันนี้ก็เราให้ดูกันนะคะ ว่าเป็นต้นปาล์มเนาะ อืม นี่ทุกคน เป็นไง นี่ก็จะมีผัก ไฮโดรลิกนะคะ ทุกคนใช่ไหมลูกผักไฮโดรลิกใช่ไหม อืมผักสลัดพวกนี้ทุกคนผักสลัดเนาะนี่ ดีมากทุกคนทำได้ดีมากเลย พี่โชค นี่ทุกคน กระทรวงเกษตรเลย เป็นไงครับทุกคนนี่เขาทำได้ดีทุกคนทำได้ดีเลยกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะคะทุกคน ทำได้ดีมาก ก็จะมีเสียงน้องแมวนะคะเล็ดลอดเข้าไปค่ะชีมาโวยวายค่ะ นี่ ให้แม่ทำคลิปพากย์เสียงหน่อยอย่าเสียงดัง โอ้ยอะโต้ยเอามาเข้าเรื่องกันต่อค่ะเพื่อนๆค่ะ <laughs> ไปเดินดูไปเรื่อยๆนะคะทุกคนกลางวันก็จะร้อนค่ะทุกคนค่ะร้อนมากๆก็จะประมาณนี้เนาะเอ็มจะให้ดูอันนี้เป็นอะไรนะพลังงานแสงอาทิตย์เนาะ แล้วก็มีพวกเตาพวกที่เผาถ่านอะไรพวกนี้แหละทุกคนนี่นี่นี่ของกระทรวงอะไรเนาะอันนี้เดี๋ยวดูป้ายก่อน อ๋ออันนี้กระทรวงพลังงานเออกระทรวงพลังงานนะคะทุกคนนี่มีผักด้วยทุกคนมีผักไฮโดรลิกพวกนั้นเลยผักไอ้นี่ผักสลัดทุกคนค่ะเหมือนอยากจะหยิบกลับบ้านเลย <laughs> แต่เขาเอามาโชว์นะ เดี๋ยวข้อหา ลักของข้าราชการ <laughs> ให้ดูเต่าให้ดูเก่าทุกคนให้ดูเต่าอังโลก็มี นี่เลยนี่เลยนี่เลยนี่นี่ผักงามงามทุกคนค่ะงามมาก อยากจะหยิบกลับบ้านสักต้นสองต้นเลยอ่ะ <laughs> อันนี้เอามาโชว์นะคะเพื่อนๆค่ะเอามาโชว์เนาะ ดูงานกลางคืนแล้วก็มาดูงานกลางวันบ้าง ไม่มีใครมาเหมือนเราเต็มหรอกทุกคน <laughs> ไม่มีใครเดินงานกลางวันอ่ะเขาเริ่มเดินตั้งแต่ห้าโมงเย็นสี่โมงห้าโมงนู่น <laughs> เอ็มก็เลยมาได้จังหวะมาถ่ายทำคลิปเนาะทุกคนเนาะ ถ้าไม่งั้นเราก็จะติดคนเยอะ คนเยอะช่วงเย็นๆก็ไม่ไหว เราไม่ได้ทำเลยไม่ได้ถ่ายรูปอะไรเลย แล้วติดเขาเราก็เกรงใจเนาะ นี่แหละค่ะงานอาบน้ำแร่แรระนองนะคะ ทุกคนเราก็จะมีซุ้มหลากหลาย มีซุ้มเยอะมาก ยิ่งของหน่วยราชการเยอะมาก นี่ทุกคน และเขาทำภาพนะทำทำได้น่ารักมากๆอ่ะทุกคน เออ ดูดิ ทำได้น่ารักมากๆเลย ทำดีมาก ก็เดินลัดล้อกันไปเรื่อยๆนะคะ ทุกคนให้ภาพเขาเล่าเรื่องเนาะนี่ ดีมากอ่ะ เอ็มก็เดินได้หลายซุ้มแหละ ทุกคนได้หลายซุ้มอยู่นะ บางซุ้มเขาก็ปิดสนิทไงเราก็ไม่ได้นะ รักษามารยาทอย่าเข้าไปยุ่งเขา ซุ้มไหนที่เราไม่ปิดเขาด้วยกั้นด้วยไอ้ตะข่ายเราก็เออแง้มแง้มสักนิดหนึ่ง <laughs> นี่ภาพนี้น่ารักมากทุกคน ของประกันสังคมนะทุกคนนะภาพนี้ น่ารัก น่ารักผุดๆไปเลย ทุกคนค่ะ นี่ สำนักงานอุตสาหกรรมจังหวัดระนอง อ๋อ อันนี้ต้องเป็นเกี่ยวกับพวกร่อนแร่ ทุกคนร่อนแร่ ร่อนแร่ เหมืองดินขาวอะไรพวกนี้ทุกคน สมัยก่อนเนาะ สมัยก่อนของจังหวัดระนองเขาก็จะมีเหมืองดินขาวแล้วก็ร่อนแร่เนาะ ร่อนแร่ ห้วยซำเปียนก็คือหาดส้มแป้นนะทุกคน ห้วยซำเปียนนี่ เหมืองดินแร่นะคะทุกคน เขาก็จะมาโชว์ของสมัยโบราณเนาะ นี่ ดูกันไปเรื่อยๆนะคะทุกคน อันนี้ลานวัฒนธรรมสร้างความสุข ก็จะมีให้เราดู ชุดทางภาคใต้ป้าป่าย่าหยาว่าแต่ละชุดเขาเรียกว่าอะไรต่อมีอะไรนะทุกคนเนาะ ว่าคนภาคใต้เมื่อก่อนเขาต้องใส่แบบนี้นะแต่งงานแล้วใส่อย่างนี้นะ อ่า อันนี้เป็นเขาเรียกเป็นเกี้ยวเนาะเกี้ยวสมัยโบราณนะใช่ไหมทุกคนจีนเนาะคนจีนใช่ไหมเกี้ยวเออ เอ็มก็ไม่รู้เรียกถ้าเอ็มเรียกผิดยังไงก็ขอโทษขออภัยนะคะแล้วก็บอกเอ็มใต้คอมเมนต์ได้นะคะว่าเขาเรียกว่าอะไรนะคะทุกคนเราได้มาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันเนาะ อ่า อันนี้ชุดสวยใช่ไหมคะเพื่อนๆ บางสิ่งบางอย่างเราก็ไม่ได้รู้รู้มากถึงขนาดนั้นนะทุกคนเนาะอืม ดูทุกคนเขาโชว์โชว์ผลงานได้ดีมากแต่ละซุ้มเนาะ แล้วว่าเป็นชุดทางภาคใต้ป้าป่าย่าหยาชุดโอ้แต่ละชุดเขาเรียก เรียกเยอะเรียกหลายอย่างทุกคนเรียกไม่ค่อยจะถูก เราก็เดินลัดล้อกันไปเรื่อยๆแล้วใกล้ๆกันก็จะเป็นขายขายอาหารขายอาหารก็พวกขนม อะไรที่เกี่ยวกับของจังหวัดระนองอ่ะทุกคนอืมเนาะ ก็ดูดูงานกลางวันบ้างดูงานกลางคืนมาเยอะแล้วงานกลางคืนก็จะมีสีสันประดับประดาด้วยไฟทุกคนงานกลางวันก็จะเป็นแบบนี้เงียบๆนะเพราะว่าไม่มีใครเดิน มีเอ็มมาอุตริมาอยู่คนเดียวทุกคน เออนี่เป็นไงเนี่ยซุ้มซุ้มขายอาหารนะคะทุกคนอันนี้คือซุ้มขายอาหารเลย นี่ ของดีสีมือสีท้องถิ่นทุกคน นี่รถสองแถวประจำจังหวัดระนอง ขับรถสองแถวส่งแอวเรียนราม ดูกันไปเรื่อยๆทุกคน ดูงานกลางคืนแล้วก็ดูงานกลางวันบ้างนะทุกคนเนาะเราจะได้รู้ว่าเป็นยังไงเนาะ กลางคืนก็จะมีไฟเปิดไฟไว้เต็มหมดสีสันสวยงามทุกคน เดี๋ยวคืนนี้ถ้าได้ออกก็จะไปถ่ายคลิปหนุ่มน้อยตกน้ำอีก <laughs> เอ้ยดูกันไปยาวๆค่ะทุกคนค่ะดูกันไปค่ะ อันนี้น่าจะเป็นซุ้มของของของอะไรนะเรือนจำเออเรือนจำ เอ็มไปแล้วเอ็มลืมถ่ายปลามาทุกคนเอ็มกลับอืม ความที่มันร้อนไงกะว่าจะถ่ายเป็นคลิปคลิปสั้นคลิปอะไรพวกนี้ด้วยทุกคนนี่สวยงามเนาะ ยังไงก็ฝากเพื่อนๆเป็นกำลังใจให้ช่องของเอ็มด้วยนะคะทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกคนนะคะขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาชมคลิปให้นะคะยังไงก็ฝากชมให้จบด้วยนะคะทุกคน ดูพี่โฆษณาให้ด้วยนะ <laughs> โอเคนะคะทุกคนสำหรับคลิปนี้เนาะฝากเป็นกำลังใจให้ช่องเล็กๆของเอ็มด้วยนะคะทุกคนค่อยๆเจริญเติบโตมาทีละนิดทีละนิดนะคะแล้วก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนเฮงๆปังๆกันทุกๆคนนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอตัวก่อนนะคะทุกคนไปแล้วนะคะบ๊ายบายสวัสดีจ้าเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะบ๊ายบาย ไปแล้วจ้าจุ๊บจุ๊บ อ๋อโทษทีค่ะอันนี้เป็นซุ้มของการประมงทุกคนนี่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 ดูดูดูปะการังทุกคนพูดอีกนิดพูดอีกนิด <laughs> ลืมได้ไงทุกคนน่ารักมากทุกคนน่ารักมากมากเลยดูดีดูดีโอเคค่ะไปแล้วนะคะสวัสดีจ้า